สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือนักเทรดฮีโร่ หุ้นขาขึ้นรอบใหญ่หุ้นซิ่งสวิงเทรดแล้วก็ความรู้หุ้นมูลค่าหนึ่งล้านบาทนะครับ วันนี้มี คลิปเนื้อหาเกี่ยวกับธรรมะมาเล่าให้ท่านฟังครับ มีผมเองก็เคยเกริ่นถึงประเด็นของหลวงปู่ชานะฮะ ที่ผมศรัทธาใน คำสอนใน ธรรมะของท่านนะครับแล้วก็เคยบอกว่าจะเอาไอเดียนี้มา ทำคลิปเล่าให้ท่านฟังครับว่ามีแฟนคลับท่านหนึ่งนานแล้วล่ะท่าน ทวงมาว่าเอออยากฟังประเด็นนี้มากเลยนะผมเลย ไปเจอครับบทความเก่าๆนะแล้วก็ เห็นว่าเออมันตรงกับสิ่งที่ เขาอยากรู้แล้วก็ผมอยากจะนำเสนอพอดีครับเอามาเล่าให้ท่านฟังครับวันนี้ เป็นเรื่องของความอยากความหลงนะฮะ ผมเอาประเด็นที่สาระที่ท่านได้สอนนะครับหลวงปู่ชาท่านสอนแล้วก็ เอามา เกี่ยวโยงการเทรดครับเลยตั้งชื่อว่า ธรรมะสอนนักเทรด ความอยากความหลงในการเทรดนะครับมาดูกันนะฮะ เออออกตัวก่อนนะ ผมว่า ธรรมะเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการ ทำความเข้าใจจิตตัวเองครับ เป็น psychology อย่างหนึ่งนะครับ ดังนั้น ผมว่าใครก็ตามนะที่สนใจ ในประเด็นของ trading psychology หรือว่าจิตวิทยาการเทรดนั้น คุณจะเข้าใจประเด็นธรรมะครับและคุณอินกับมันนะครับผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เข้าเองตั้งแต่ผม ลงรายละเอียดเรื่องนี้ ก็ทำให้ คือจริงๆ ก่อนหน้าที่ผมมาเทรดผมก็สนใจประเด็นนี้อยู่แล้วนะผมผมชอบ ผมชอบงานประเภท เกี่ยวกับธรรมะแต่ฝรั่งทำนะ ต่างประเทศทำอ่ะไม่ว่าจะเป็นงานของ ท่านติชฮัตนันนะ ปาฏิหาริย์ในการตื่นอยู่เสมอนี่ผมก็ชอบมากนะแล้วก็ โอนไปทาง ท่านกฤษณมูรติกฤษณมูรตินะแล้วก็ ท่านโอโชครับเดี๋ยว ประเด็นพวกนี้ผมจะเอามา นำเสนอทีละกันนะตอนนั้นมันหนังสือสำนักพิมพ์ผมชอบมากคือสำนักพิมพ์โกมลคีมทองครับที่เอา เอางานเขียนของท่านเหล่านี้มาเผยแพร่นะ ตอนนั้นผมน่าจะอยู่ประมาณสัก มหาลัยนะมหาลัยช่วงปี ปีสองปีสามมันถ้าจำไม่ผิดนะดังนั้นเนี่ย ตะกอนของ ความสนใจความประทับใจเรื่องของธรรมะนี่ผมมีมา ตั้งนานแล้วนะดังนั้นเนี่ย เมื่อมาเทรด ไอ้ความเป็น ความสนใจตัวเราเองเนี่ยมันก็ ทำให้ ผม ประทับใจในประเด็นของ จิตวิทยาการเทรดอย่าง น่าจะมากกว่าคนอื่นแล้วก็อินมากกว่าคนอื่น ด้วยก็ได้นะผมผมผมคิดว่าอย่างนี้นะฮะ พอพอทำการเทรดไปแล้วก็อ่านหนังสือ ที่ชื่อว่า Trading in the Zone ครับ Trading in the Zone ก็ทำให้ เออนึกถึงว่าโอ้จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่หนังสือ Trading in the Zone เขียนนั้นมันคือธรรมะดีๆเอง โดยเฉพาะธรรมะของของหลวงหลวงปู่ชานะครับมันโอ้มันใช่เลยครับ นี่แหละครับ เป็นต้นตอให้ผม ย้อนกลับไปหางานของท่านฟังแล้วก็ เอาไอเดียมาแตกประเด็นนะครับเล่าให้ท่านฟังนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องของความอยากครับนะฮะ ทุกคนที่เข้ามาเล่นหุ้นนะ ล้วนมาด้วยความอยากนะครับเราอยากได้เงิน เราอยากประสบความสำเร็จเราอยากมีอิสรภาพทางเงินเนี่ยเป็นความอยากครับนะ ต่างก็เข้ามากันด้วยความอยากทั้งนั้นครับ แต่ ความอยากที่ว่านี้มันมันก็ มาพร้อมกับความหลงครับ ความอยากความหลง มาปนกันครับกับการเทรดจริงๆทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็น ความรักเองก็ตามนะครับ บางทีเราบอกว่าเราหลงแต่ ความอยากก็กระตุ้นให้อยู่เราอยู่อยู่เบื้องหลังนะอันนี้เช่นกันนะครับมันจะมีสิ่งที่มันปนปนกันอยู่ระหว่างความอยากกับความหลงครับ ความหลงในการเทรดคืออะไร หลงผิดฮะ หลงผิดคิดว่าการเทรดมันง่ายเพราะว่าเราเห็นตัวอย่าง สตอรี่นะใช่ไหมของนักลงทุนที่สำเร็จโอ้โหเขา กำไรมหาศาลนะใช่ไหมแล้วก็ ท่าง่ายมากจริงๆฮะ เราก็คิดว่ามันง่ายไงเออนี่เมื่อเขาทำได้เราก็ทำได้อะนี่แหละเรียกว่าความหลงครับคือหลง หลงผิด คิดว่ามันง่ายครับ พอหลงผิดคิดว่าง่ายปั๊บ ก็ คาดหวังสิใช่ไหม คาดหวัง คาดหวังปั๊บ เทรดจริงครับ ผิดคาดครับ ทุกข์เลยครับเนี่ยเห็นไหมครับ พอหลงปั๊บเนี่ยเกิดความคาดหวังครับ พอเจอความผิดคาด เกิดความทุกข์ขึ้นมาครับ นี่ฮะ นี่เป็นประเด็นที่เป็นธรรมชาติเราเลยนะครับ ทุกข์ที่ว่านี่คืออะไรครับ ถ้าคุณคิดว่าตลาดหุ้นมันง่ายใช่ไหม ใจร้อน อยากรวยไวครับ จึงเข้าซื้อในแบบที่รีบร้อนครับไม่ได้เฝ้า จังหวะที่มันดีที่สุดหรอกแต่ว่าเออซื้อเพราะกลัวตกรถ หรือบางทีก็เข้าซื้อแบบเหมือนกับ ดักไว้ก่อน แต่พอซื้อแล้วราคาไม่ขึ้นทุกข์ใจเสียเนี่ย คาดหวังแล้วราคาไม่เป็นดังหวังทุกข์ใจครับ ต่อมา นี่ขนาดมันมันยังอยู่เฉยๆนะมันไม่ไปไหนนะคุณซื้อปั๊บเนี่ยคุณขาดทุนแหละแต่ขาดทุนเพอ ขาดทุนค่าคอมมิชชั่นไงใช่ไหม ทุกข์ใจอยู่นะราคาไม่ไปไหนเนี่ย จากนั้นเนี่ยถ้าราคามันลง มันร่วงสวนทางให้ขาดทุนเนี่ย มากกว่าเดิมนะติดลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โหทุกข์หนักเลยครับอันเนี้ยทุกข์หนักขึ้นอีกครับ พอทุกข์หนักแล้วเนี่ย ถ้าคุณไม่มีความรู้เลย จะงงครับจะงงว่าเอ๊ะเอาไงดีวะเนี่ย จะขายดีหรือเปล่า หรือว่าจะทน ทนถือขาดทุนต่อไป เพราะว่าถ้าขายก็กลัวขายหมูใช่ไหม ถ้าทนถือก็กลัวมัน ลงต่อให้ขาดทุนหนักไปอีก กังวลใจครับ กังวลใจ ตัดสินใจไม่ถูก ก็เพราะว่าอะไรครับอย่างบอกไปคือถ้าเรา ถ้าเรารีบขายเกินไป มันก็ทำให้เราเสียโอกาสใช่ไหม เนี่ยความอยากความอยากจะสำเร็จมันถูกตัดออกไปใช่ไหม แต่ถ้าเรา ขายตัดขาดทุน ก็กลัวครับกลัวมันเด้ง กลัวมันเด้งทำให้เออเสียโอกาสเช่นกันครับไหมฮะ ไปต่อก็ไปไม่ได้ หยุดก็หยุดไม่ได้ครับ เพราะว่าเราเรายังมีความอยากอยู่ไง ยังมีความอยากยังมีความหลงอยู่ เมื่อไรก็ตามครับที่เรามีความหลงนะฮะ ความหลงความมัวเมาเนี่ยนะความไม่เข้าใจคือความหลงกับความไม่เข้าใจมันมามันมันมาพร้อมกันนะมาคู่กัน อยากใช่อยากแน่นอนแต่ว่าหลงพอหลงปั๊บไม่ไม่มีปัญญานะครับ มันไม่ไม่มีปัญญาแล้ว คือหน้ามืดตามัวครับมีแต่มีแต่ตัณหาเพราะว่า เรา เราอยากแต่เราไม่มีปัญญาไงคือถึงภาพปะ อยากได้แต่ว่าเอ๊ะ เมื่อไหร่ล่ะที่ ที่มันเป็น limit ว่าเออ เราไม่ได้แน่ๆแล้วเมื่อไหร่ล่ะที่เป็น limit ที่บอกว่าเออเราได้พอเพียงแล้วเราไม่รู้ครับเราแค่อยากเฉยๆตรงนี้แหละครับถ้าถ้าคุณ ถ้ามองในการเทรดคือว่า คุณไม่มีแผนน่ะนะฮะ ถ้าคุณเป็นนักเทรดที่ไม่มีแผนเลยคุณก็ยังเป็นนักเทรดที่ เต็มไปด้วยความหลงครับ หลงและอยากแต่ว่าไม่ไม่มีแผนการเทรดเลย ไม่มีการล็อกล่างล็อกบนทั้งสิ้นครับแบบเนี้ย เมื่อใดที่เมื่อใดที่คุณไม่มีแผนครับคุณก็จะกลายเป็นคนที่ พอเจอปัญหามาเนี่ยทุกข์ครับทุกข์หนักเลย งงงวยฮะ ขาดทุนมาเนี่ยเดินหน้าต่อก็ไม่ไม่รู้จะทำยังไงจะถอยหลังก็ไม่กล้าถอยเดินหน้าก็ไม่กล้าเดินครับกลายเป็นว่า ทุกข์ใจสับสนงงงวยครับเนี่ยฮะเป็นเพราะคุณไม่มีแผน เมื่อคุณไม่มีแผนการเทรด ความทุกข์ก็จะมาเยือนครับเห็นไหมครับเมื่อใดก็ตามเนี่ย ถ้าคุณเปรียบเทียบกับ นักเทรดมืออาชีพใช่ไหม เขาจะไม่ค่อยจะกังวลอะไรมากมายนะคือ ปล่อยให้เป็นตามแผนไป ตั้งเลยล็อกล่างล็อกบน ถ้าหลุดก็ขายไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ไปวอลแวร์ไม่เจ็บปวดทั้งสิ้น เอาเงินสดมารอเข้าตัวใหม่ ถึง ถึงระดับ take profit ก็ขายไป เอาเงินกลับมาใหม่ จบละ ไร้ใจครับไร้ใจไร้ความหลง อยากรวยมีแน่ครับแต่ว่า มี limit ตัวเองครับว่าเออเนี่ยจังหวะไหนที่ กำหนดว่า เราคิดผิดแล้วจังหวะไหนที่บอกว่าเออเราพอใจแล้วเนี่ยฮะ ต้องมี limit ครับ ถ้าคุณมี limit เมื่อไหร่นะคุณจะมีปัญญาครับ แต่ถ้าคุณไม่มี limit นะคุณแค่อยาก คุณ เรื่อยเปื่อยคือคาดหวังแต่ว่าไม่รู้ว่า จังหวะระดับไหนที่เออมันต้องต้องพอเนี่ยไม่รู้จักพอคาดหวังแต่ไม่รู้จักพอเนี่ย คุณก็มีแต่ความหลงครับ ไม่มีปัญญาครับนะฮะ ท่านบอกว่าถ้าคุณอยากหลวงปู่ชานะบอกว่าถ้าอยาก ถ้าอยากแล้วไม่หลงนะ มันก็อยากด้วยปัญญา ความอยากอย่างนี้แหละท่านเรียกว่าบารมีตนครับ ซึ่ง ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะมีปัญญานี่นี่สำคัญเลยนะ keyword ที่สำคัญเลยว่าคือ นักเทรดส่วนใหญ่อยากรวยจริงครับ แต่ หลงครับหลง อยากรวยแต่หลงหลงที่ว่านั่นคือว่าไม่มี limit ตัวเองครับ เมื่อคุณไม่มี limit คุณก็ไม่มีปัญญาครับ คุณก็จะไม่ไม่มีบารมีครับจึงไม่แปลกใจว่าทำไม คนที่เทรดแบบไม่มีแผนนั้น มักจะกลายเป็นคนที่มีความทุกข์มากสุดแล้วก็ โอกาสที่จะรวยน้อยมากครับเพราะว่า ไม่มีปัญญาครับนี่ผมเอาประเด็นที่หลวงพ่อท่านพูดแล้วก็ผมเอามาจับและตีความผ่านมุมมองผมนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าอะไรผิดพลาดมาว่าผมนะไม่ได้ว่าท่านนะผมเป็นคนที่เอามาตีความเองนะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณเป็นนักเทรดนะ อย่าได้ลดความอยากครับอยากรวยได้ครับอยากรวยได้คือเราก็ปรารถนาอยากจะพอร์ตให้โตใช่ไหมพอร์ตให้โตไปเรื่อย แต่ อย่าให้มันหลง ก็คือว่า อย่าไปคาดคั้นกับผลลัพธ์ครับ หรืออย่าได้ เป็นคนที่ ล่องลอยครับ ให้มี limit ไว้ครับ limit เออเนี่ยกรอบล่างคือว่าเออถ้าหลุดเท่านี้เราก็คิดผิดแล้วล่ะไม่เป็นไรปล่อยไป กรอบบนคือถ้ามันถึงก็ขายไปไม่เป็นไรขายหมูไม่เป็นไรแต่ว่าเราได้พอใจเอาแล้วเนี่ย ดีก็เอาครับคือถ้าราคาวิ่งไปถึงเป้าก็เอาครับ คือ แต่ถ้าราคามันร่วงลงให้ขาดทุนก็ปล่อยไปครับ ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ ก็หนีฮะนี่เป็นลักษณะของ ความอยากแต่ไม่หลงครับไม่หลงไม่เป็นไรไม่ผูกพันกับหุ้นครับนะฮะไม่ผูกหุ้น อยากรวยได้ครับ แต่อย่าไปผูกพันกับหุ้นครับอารมณ์ประมาณว่า ผมตีความนะคือ แตะให้รู้ครับแตะให้รู้ ถ้าเย็นหรือมันไม่เป็นอันตรายก็โอเคไปก็จับต่อไปครับแต่ว่า ถ้าจับแล้วร้อนเนี่ยอันตรายก็ปล่อยไปอุปมาเลยนะครับ แต่ก็คือการการเสี่ยงเราไปกล้าเสี่ยงใช่ไหม เราเสี่ยงเทรดเพราะว่าเราคิดว่ามันเป็นโอกาสใช่ไหม เราก็เข้าเทรดไปแต่ว่า ถ้า เสี่ยงไปแล้วที่มันร้อนด้วยมันร้อนร้อนรุ่มเกิดทุกข์แล้วเนี่ย ตัดขาดทุนครับปล่อยไปครับนะ แต่ถ้าเออซื้อแล้วเนี่ยเย็นว่ะเย็นก็ได้กำไรมีความสุขเนี่ย ก็ let profit run ไปครับจนถึงเป้าที่เราอยากจะขายก็ขายไปครับ นี่เป็นทั้งหมดครับที่ ผมตีความได้มาจาก ธรรมะบางส่วนนะครับของหลวงหลวงปู่ชาท่านพูดถึงความอยากกับความหลงครับแล้วก็ เอามาขยายความเล่าให้ท่านฟังครับเปรียบเทียบในเกมการเทรดว่าเออเนี่ย มันเป็นแบบนี้นะที่ผมเข้าใจนะครับ ก็ตั้งใจว่าก็คาดหวังว่าท่านจะเข้าใจแล้วก็มองเห็นภาพตรงๆกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีประเด็นอื่นเกี่ยวกับธรรมะ ผมจะเล่าให้ฟังอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ